แต่ช่องรายการนั้นก็ไม่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร เพียงแต่บอกว่าเป็นยี่ห้อที่มีคุณภาพสูงด้วย ผมจะทำการทดสอบ 2 ยี่ห้อ ก็คือ 1 ยี่ห้อโฮโก้รุ่น C22 และซัมซุงรุ่น และในรายการนั้นก็วัดได้ไฟรั่วออกมาที่ วัดไฟได้ 110 โวลต์ วัดที่กระจกของโทรศัพท์ ไม่โชว์ไฟ ไฟต้นทางของตัวชาร์จอยู่ที่ 233.4 โวลต์ ความต้านทานภายในของมิเตอร์ที่ทำการวัดนี้จะอยู่ที่ 10 เมกะโอห์ม เมื่อผมย้ายสายมาวัดที่ปลายทางของตัวชาร์จจะอยู่ที่ 105.6 โวลต์ แต่เป็น 105 โวลต์ที่มีกระแสต่ำมาก เนื่องจากมิเตอร์มีความต้านทานภายในประมาณ 10 เมกะโอห์ม 220 โวลต์หาร 10 เมกะโอห์ม เท่ากับ 22 ไมโครแอมป์ ซึ่งกระแส 22 ไมโครแอมป์ไม่สามารถดูดคนให้เสียชีวิตได้ในขณะที่ตื่นอยู่ และในเวลาหลับก็ไม่สามารถดูดคนให้เสียชีวิตได้ ยกเว้นแต่ว่ามันจะไปแปะลงหัวใจพอดี